ทำไมต้องลงทุนเดี๋ยวนี้ เพราะการลงทุนเดี๋ยวนี้ การลงทุนตอนนี้คือเป็นช่วงจังหวะเวลาที่ดีที่สุดสำหรับชีวิตคุณ เพราะการลงทุนยิ่งเริ่มเร็วยิ่งได้เปรียบ ยิ่งเริ่มเร็วยิ่งได้กำไรเยอะ ยิ่งเริ่มเร็วคุณจะรู้สึกถึงความมั่งคั่งที่มันกำลังเข้ามา การเริ่มเร็วใช้เงินน้อยกว่า การเริ่มเร็วใช้เวลาใช้กลไก ใช้ดอกเบี้ยทบต้นได้เร็วกว่า แน่นอนครับถ้าคุณศึกษาในเรื่องของการเงิน ศึกษาจริงๆจังๆคุณจะเห็นว่ายิ่งคุณเริ่มเร็วยิ่งได้เปรียบ ดังนั้นการลงทุนตอนนี้ดีที่สุด ค่อยๆเริ่ม ค่อยๆมี ค่อยๆมั่งคั่ง ดังนั้นการลงทุนรอไม่ได้ ทำได้ทันที ถ้าคุณมัวแต่รอให้เก็บเงินก่อน ถ้าคุณมัวแต่รอให้มีเงินก่อน คุณจะไม่ไปถึงฝั่งฝัน และสุดท้ายคุณก็ลืมมัน และคุณก็จะต้องรอที่จะมั่งคั่งอีกต่อไป การลงทุนเป็นเรื่องที่ดี แต่เริ่มทันทีดีที่สุด สวัสดีครับ